สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากสถานการณ์ในเมืองเซเวโรโดเนตสก์ของภาคตะวันออกยูเครนนั้นเนี่ยครับโดนทางด้าน กองทัพรัสเซีย โหมกระหน่ำอย่างหนักจนทำให้เวลานี้เมืองนั้นถูกตัดขาดจากเมือง ลีซีซานนะครับเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มีรายงานข่าวนะครับว่าเวลานี้เนี่ยครับมี ประชาชนพลเรือนรวมถึงทหารยูเครนนั้นเนี่ยครับติดอยู่ภายในโรงงานเคมีอาซอตเนี่ยนะฮะอีกจำนวนกว่า500คนเนื่องจากว่าใช้เป็นสถานที่หลบภัย ฝ่ายรัสเซียนั้นก็ออกแถลงนะครับว่าจะให้เวลานักรบยูเครนที่ยังคงฝังตัวอยู่ในโรงงานเคมีแห่งนี้เนี่ยครับ ต้องออกมายอมจำนนในเช้าวันที่ 15 มิถุนายน 2565 ในเวลา 8 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของทางด้านรัสเซียนะครับ คือให้ยอมวางอาวุธในขณะที่พลเรือนนั้นจะได้รับอนุญาตให้เดินทางออกผ่านเส้นทางพื้นที่ระเบียงมนุษยธรรมนะครับก็ต้องรอดูว่า พื้นที่ดังกล่าวนั้นเนี่ยจะสามารถเนี่ย บริหารจัดการเรื่องของนักรบแล้วก็พลเรือนเนี่ยได้หรือไม่อย่างไร โดยเฉพาะทหารของกองทัพยูเครนนั้นจะยอมแพ้อย่างที่รัสเซียนั้นเนี่ยให้เส้นตายหรือไม่ แต่แน่นอนครับจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นทางยูเครนก็ออกมาเรียกร้องให้ชาติตะวันตกนั้นเนี่ย จัดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆให้กับยูเครนมากยิ่งขึ้นและล่าสุดนั้นมีรายงานข่าวจากแหล่งข่าวของสหรัฐอเมริกานะครับว่าสหรัฐนั้นจะแถลงแพ็กเกจใหม่ส่งมอบอาวุธและยุทโธปกรณ์แก่ยูเครนเพิ่มเติมซึ่งจะมีการประชุมเนี่ยนะครับเป็นการประชุมฉุกเฉิน Contact Group for Ukraine ที่จะมีขึ้นที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมในวันที่ 16 มิถุนายน 2565 นะครับ ซึ่งก็จะเป็นพื้นที่เนี่ยนะครับการประชุม ในการที่จะให้การช่วยเหลือทางด้านยูเครนเพิ่มเติมนั่นเอง แต่ว่าการช่วยเหลือแพ็กเกจต่างๆที่สหรัฐอเมริกานั้นจัดส่งให้กับยูเครนที่ผ่านมา มีบางส่วนเท่านั้นเนี่ยครับที่ถึงมือทหารยูเครนแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็ถูกทำลายระหว่างทางล่าสุดนั้นเนี่ยกระทรวงกลาโหมของรัสเซียก็ออกแถลงนะครับว่าขีปนาวุธความแม่นยำสูงที่ยิงจากอากาศสามารถทำลายคลังอาวุธและอุปกรณ์ของสหรัฐอเมริกาและยุโรปที่สถานีรถไฟในเมืองอูดัสเน่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองโดเนสซึ่ง ก็เลยทำให้อาวุธที่ถูกจัดส่งนั้นเนี่ยครับเข้าไปให้กับยูเครนถูกทำลายไปแล้วอีกชุดหนึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ทำลายในภาคตะวันตกของยูเครนไปแล้วเช่นเดียวกันดังนั้นแพ็กเกจใหม่ที่จะให้การช่วยเหลือต้องรอดูนะครับว่าสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยจะจัดส่งอาวุธชนิดใดให้การช่วยเหลือยูเครนเพิ่มเติมหรือไม่ในขณะที่สถานการณ์นั้นเนี่ยฝากฝั่งของยูเครนก็ต้องบอกว่าเวลานี้อ่อนแรงเต็มทีทหารนั้นเนี่ยครับก็เกิดการสูญเสียออกมายอมรับก่อนหน้านี้ว่าเสียกำลังพลเนี่ยวันหนึ่งราวๆ200 คนมีบาดเจ็บอีกเนี่ยเป็นจำนวนมาก ซึ่งถ้าหากว่าตะวันตกนั้นเนี่ยไม่จัดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้โอกาสที่ทางด้านกองทัพยูเครนนั้นจะเรียกว่าแพ้ให้กับรัสเซียเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ